สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้องครับ วันนี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาแอ่วบรรยากาศกลางคืนแล้วกั๋นนะครับ เริ่มตั้งแต่ห้าแยกป้อขุนนี่แหละนะฮะ เป๋นเส้นหลักของทุกคนตี้ต้องมาเจียงฮาย ต้องผ่านห้าแยกป้อขุนอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเส้นตางไปตางหอนาฬิกาเจียงฮายนะครับ ก็ดูบรรยากาศกลางคืนแล้วกั๋น กลางวันนี่ผมถ่ายมาเยอะละนะครับ <laughs> เรื่องของเรื่องวันนี้ก่ำลังเลิกทำงานนะครับ เลิกดึก <laughs> นะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศกลางคืนพ่องนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแยก แยกกั๋นนะ ว่าแต่ก็บ่ฮู้ว่าแยกหยังแต๊ว่านะครับ แต่ก็ฮู้ว่าเป๋นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็แยกนี้ก็จะเข้าในตั๋วเมือง ในตรงกลางเวียงนะครับ ก็เข้าตางปู๊น หลักๆ ก็ใผเกยแอ่วซุปเปอร์คาราโอเกะครับ <laughs> ก็อยู่ประมาณนี้ฮะ ว่าเดี๋ยวนี้เขาว่าปิดแล้วยังหรือเปล่าฮู้นะ นะครับ เมินนำกั๋นนะครับ วันนั้นผมยัง กลางปี๋ผมก็ยังหันอยู่นะครับ อันนี้คือ เมื่อก่อนนี่แถวนี้ก็แสงสีเสียงเยอะนะ เพราะว่าตอนนี้มีเป๋นมีห้างมีหยังเนาะนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงต๋ามกาลเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะขับไปนะ วันกลางคืนก็ในช่วงนี้ก็มันยังบ่มีแสงแต๊นะ เดี๋ยวแหมสักหน่อยเลยโรงเรียนเทศบาล 1 ไปเนี่ย ก็จะเริ่มจะมีโคมไฟสวยงามละนะครับ ประดับประดา คือเฮาได้หันแสงสีนะ ถ้าเสียงก็จะเป๋นตี้หอนาฬิกาเจียงฮายนะ ซึ่งผมเกยถ่ายแล้วคนดูนักนัก บางคนว่าอยู่เจียงฮายไหม บ่เกยหันเลยเน่อนะครับ บ่เกยหันนะฮะ ก็ผมก็ถ่ายหื้อทุกคนได้หันเหมือนกั๋น ถ้าผมมาถ่ายวิดีโอเขาคงก็บ่เกยหันเหมือนทุกคนนั่นแหละนะฮะ วันนี้ก็เลยถ่ายฝากป้อแม่ปี้น้องนะครับ ตี้ยังอยู่เจียงฮาย หรือเกยอยู่เจียงฮาย เกยทำงานตี้เจียงฮายพ่องนะครับ ตางนี้ก็เป๋นตางมาถนนคนเดินเหมือนกั๋นนั่นแหละนะครับ จอดแถวนี้ ถนนคนเดินก็จะ เขาจะเลี้ยวขวาเนาะนะครับ ให้การสิริกรที่เนี่ย นี่ อันนี้ โอ้ แถวนี้เยอะครับ ร้านดังๆ เยอะ นี่ แล้วเขา ตัวนี้เขาเลี้ยวไปนี่คือซอยถนนคนเดินนี่ แต่เดี๋ยวนี้มันมีงานเนี่ยก็ล้านนาวินเทอร์วันเดอร์แลนด์นะครับ ก็แสงสีเสียง ดารานักฮ้องก็มา เนี่ย ร้านดังอันนึ่งคือร้านนี้ฮะ ปังชา นี่ ตี้ออกข่าวต๋อนนั้นน่ะนะ เออ จื้อเหมือนว่ะ <laughs> ปรับ 100 ล้านนี่ก็ <laughs> กลายเป๋นร้านตี้ดังเลยนะครับ ปังชา นะ ใผเกยกิ๋นพ่องครับ เม้นมาบอกด้วยนะ นะ ต๋อนนี้เฮาจะเข้า ผมเกยเลี้ยวซ้ายไปแล้วนะครับ ตรงไปก็คือเลี้ยวซ้ายนะ ก็เป๋นเข้าในเมืองก๋างเวียงเลยนะ ไปขนส่งหรือตรงไปตะวันแดงนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาตางเส้นนี้นะครับ นะ เส้นนะ ไปหอนาฬิกาเจียงฮาย นะ อาจเกยถ่ายมากลางวันเยอะนะฮะ วันนี้หื้อผ่อบรรยากาศกลางคืนพ่อง วันเดียวมันเป๋นติดโคมสวยเน่อนะครับ ตังแยกนี่นะ เนี่ย ร้านนี้ครับติดโคมนะ หันเนาะ นะครับ บอกแล้วเจียงฮายเนี่ย เป๋นสถานตี้แอ่วตี้หลายคนก็ต้องมาแอ่วนะครับ เขาเรียกว่าแยกไฟแดงประตู๋ ไอ้นี่ นี่ ประตู๋สลีนะครับ ประตู๋สลีนะครับ บริเวณนี้เคยเป๋นเนี่ย ประตู๋สลีของเวียงเชียงรายนะครับ โอ้โห เนี่ย อ่านหื้อคนฟังนะครับ บางอย่างผมก็คือเฮาอยู่นะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าประวัติขนาดไหนนะครับ เป๋นจะใดนะครับ แต่ประวัติเจียงฮายเนี่ยคือ ผมบอกเลยตึกแถวๆ เนี่ย แถวๆ นี้นะ เป๋นตึกเก่าแก่เลยแหละ ทุกวันนี้ยังใจ๊เหมือนเดิม นี่คือปรับปรุงหมดนะฮะ นะครับ แถวนี้ก่อนนี่เขาขายของเต็มนี่เลยนะ จอดข้างตางนั่นแหละนะครับ ก็มาถึงปัจจุบันนี้ก็เจริญเหมือนกั๋นนะ แต่ของขายก็แถวๆ นี้ก็ค่อนข้างที่จะขายยากหน่อย เพราะว่ามันจอดรถบ่ได้ครับ นะ ทำเลก็คือเมื่อก่อนมันจอดนี่แวะปุ๊บอย่างเงี้ย แวะปุ๊บก็ซื้อของเลย ของใส่เลยนะครับ วันนี้ผมจะไปตรงไปแล้วกั๋นนะครับ นี่ โอ้โห แสงสีสวยครับ สถานบันเทิงก็ตรงนี้นะครับ ไหว้ลายนะครับ หลายๆ อย่าง โรงแรมวังคำนะครับ สันคน โอ้ ฝรั่งไปแอ่วนักเน่อแถวนี้นะ แถวนี้ก็เป๋นถึงหอนาฬิกาละนะ หอนาฬิกาเจียงฮาย ซึ่งเป๋นหอนาฬิกาตี้สวยงดงามตี้ผมเกยถ่ายหื้อทุกคนดูนะครับ วันนี้เฮาบ่ตันได้ผ่อช่วงเวลาของตี้เปิดนะครับ เปิ้นจะเปิดช่วง 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม และ 3 ทุ่มเท่านั้นนะครับ ก็งามครับตี้ผมได้ถ่ายไปนั่นแหละ อันนี้มีของ แถวนี้ก็เป๋นโซนของกิ๋น โรงแรมดังๆ เมื่อก่อนเนี่ย นี่ความทรงจ๋ำนะ เมื่อก่อนนี่เป๋นโรงแรม ต๋อนนี้มันปรับปรุงนะ สวยงามขึ้นนะครับ เนี่ยกับข้าวเยอะครับ แยกหอนาฬิกาผ่านไปแล้วก็เป็นแยก ไฟสามัคคีนะ ไฟสามัคคีนะครับ เดี๋ยวผมจะตึกแยกนี้แล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ โอเค ก็ถ่ายประมาณนี้นะครับ อยากหื้อผมไปตางใดก็เอิ้นมาบอกแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ